มวยอย่างนี้เดินชนเลยใหญ่ก็เดินมาแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊กตระกูลมวย Channel ครับอยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามมวยละหมาด คู่รองของรายการมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตต้องบอกน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นการชกระหว่างคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองหรือว่าพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองครับคือชื่อเดิมของเขาครับหน้าพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับฉลองชัยเลขากอล์ฟแปดริ้วหรือว่ายอดอุดรออุดรหรือว่ายอดขุนพลสิงห์มนัสศักดิ์คือชื่อเดิมของเขาแหละครับสำหรับทางด้านมุมน้ำเงิน หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ที่ตกลงสู้กันครับ มุมแดงนี่ได้เปรียบความสูงความใหญ่ความยาวครับแต่ว่ามุมน้ำเงินครับ ฉลองชัยครับได้เปรียบในเรื่องความหนาความหนักแรงของอาวุธครับมาดูว่าความได้เปรียบของใครครับที่จะนำทางสู่ชัยชนะให้กับตัวเอง ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับแพ้เพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยแล้วมาชนะพุทโธไฟเตอร์มวยไทยครับล่าสุดก็ยังร้อนแรงต่อเนื่องด้วยกันชนะเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิม ขณะที่มุมน้ำเงินครับฟอร์มหลังนี่ ชนะสองแพ้หนึ่งครับมีแพ้นอกยกที่สามกับดินเนื้อทองดาบพงหนึ่งเก้าหนึ่ง และแพ้นอกยกสี่ก้องพยัคฆ์พอหลักบุญล่าสุดก็มาแจ้งเกิดสวยงามครับเอาชนะนอกยกสองเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทย นี่คือผลงานที่ผ่านมาของมุมน้ำเงินความได้เปรียบของชกอยู่ที่มุมแดงครับห้าสี่บนเวทียกที่สอง กรรมการผู้ชี้ขาดธงชัยทองเสวก ซ้ายกับขวาคนละทางครับดูครับพยายามจะเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับทางด้านคิวทอง ได้เปรียบความยาวครับแต่ว่าทางด้านฉลองชัยครับได้เปรียบความหนักความแรงของอาวุธครับดูครับ น่าจะสู้กันลุ้นถึงดีกาแล้วครับสำหรับทั้งสองมุมครับดูครับจิ้มซ้ายลำตัว ฉลองชัยหรือว่ายอดอุดรออุดรครับคือชื่อเดิมของเขาครับ หรือว่าก่อนหน้านี้ก็ในนามยอดขุนพลสิงห์มนัสศักดิ์ครับ หมดยกที่สองครับพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อบนทียกที่สามครับคู่รองของรายการครับปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับขยับได้เปรียบสองช่วงตัว มาดูครับว่ายกนี้ครับฉลองชัยครับหรือว่า ยอดอุดรครับเดินเบียดเดินชนแล้วครับพยายามจะเดินเกี่ยวได้ครับฮุกซ้ายแล้วสับขาล่างครับดูครับ พยายามจะเดินเอาความหนักความแรงเดินเบียดเดินชนนะครับศอกขวาบวกมาครับซ้ายสับเข้าไปเอา อย่าหลุดอย่าหลวมครับทางด้านคิวทองว่าความหนักความแรงของอาวุธทางด้านฉลองชัยนี่มีดีพอตัวอยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าฉลองชัยครับจะต่อยเข้าเป้าอาวุธเข้าตากรรมการหรือไม่เท่านั้นเองครับดูครับขยับซ้ายงัดเข้าไป ขวาบวกมาครับโอ้ยฟันกันแบบนี้ครับใครจะหลับก่อนกันครับ วงในพยายามจะขวางหน้าตีได้ไหม ยังเป็นไปได้หมดแหละครับอย่าประมาทครับทั้งสองมุมครับ หมุนออกข้างวงในพยายามจะขึ้นคอเสียบ เด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับคิวทอง ปล่อยตัวยกสามนี่ทางด้านยอดอุดรหรือว่าฉลองชัยมาดุเลยครับดูครับ ซ้ายอุ้ยขวาสับเข้าไปครับ โอ้โหน้ำเงินมีแผลแตกด้วยครับโอ้โห โอ้ เละครับแบบนี้ครับโอ้ หมอเจสับบุภาชาติครับ ต่อยได้ครับได้ไหม ได้ครับเอามาต่อครับโอ้โห แตกเละแต่หมอยังให้ต่อยได้ครับถือว่ายังไม่อันตรายครับดูครับเด้งเข่าซ้ายครับยอดอุดรหรือว่าฉลองชัย แม่กำลังจะมาครับไปโดนศอกเลือดอาบครับโอ้โห โอ้ยขวาเอา โอ้ย โอ้ย เอามีล่างสลับบนครับ ดูครับโอ้ โอ้ย ซ้าย โอ้ยโอ้ย บวกกันเละแตกยับครับโอ้โห บวกโอ้มาใครจะอึดจะทนกว่ากัน หมดยกที่สาม ตามต่อบนที่ยกที่สี่ครับ ผู้รองของรายการปล่อยตัวยกสี่ความละเอียดยังคงอยู่ที่มุมแดงครับ ขยับได้เปรียบสิบช่วงตัว โอ้ยกนี้ครับมาไล่ต่อยหมัดนะครับทางด้านฉลองชัย เดินเข้าไปโดนแข้งขวานี่กระเด้งโอ้ โอ้โดนศอกทำท่าจะทรุดครับ แต่ว่าฟื้นขึ้นมาครับ โอ้กรรมการโบกมือยุติการชกเลยครับ ครับหันไปชูมือให้ คิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองชนะน็อกไปยกที่สี่